โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเมืองใดสาวเรือน้อยกันพาเจ้าของไปใส่ผ้ากันเปื้อนเนาะจ้ะเนาะถ้าว่าเฮาบ่ใส่ผ้ากันเปื้อนก็ อันถ้าเกิดว่าบักแบมันติดเฮากับงานเข้าเลยพี่น้องจ๋างานต้องเข้าแท้แน่นอนเลยนะจ๊ะเนาะ อันติดมองใดแปดมองใดซักมาออกเลยจ้ะแหล่เฮ็ดคือหรือนะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะ บักแบนี่ก็ประมาณ3กิโลนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ3กิโลนะจ๊ะบักโบลแบนี่จ้ะบักโบลแบ <laughs> น้ำลิตรหนึ่งจ้ะน้ำลิตรหนึ่งเลยนะจ๊ะ อันนี้นะอันขวดนี่1ลิตรนะจ๊ะพี่น้องจ้ะใส่น้ำ1ลิตรกับบักโบลแบ <laughs> บักโบลแบ3กิโลพี่น้องจ้ะ คนจ้ะหรือว่า หยำนี่เองนะจ๊ะขยำให้เพิ่นแตกนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ เอาเลยหน่อยกัน ถือกล่องมือหนึ่งนะจ๊ะเนาะ โอเคโอเค โอ้ยเย็นมือจ้ะพี่น้องออกมาจากช่องฟิตเนสเนาะ อัน คืน แดงเฮ็ดจึงคืงเลยพี่น้องจ้าพุ่นนะ โอ้ยเย็นมือ พี่น้องจ๋าเย็นมือคักๆเลยนะจ๊ะเนาะนี่แหละจ้ะสาวเรือน้อยกะจี้อันคั่นให้เพิ่นแหลกให้แตกออกจากกันนะจ๊ะเนาะอัน น้ำลายไหลจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> น้ำลายไหลเลยนะจ๊ะเพราะว่า สมจะออกกินเพิ่นสมความสมออกมานะจ๊ะเนาะ เอาใส่มาหมดจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ หมุนกล้องมาทางนี้นะจ๊ะเนาะ สาวเรือน้อยก็ ที่ทำการ ติดเตาแล้วก็ต้มเลย ประมาณจักให้เพิ่นเดือดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะพอเดือดแล้วสาวเรือน้อยก็จะเอามากรองจ้ะ ไว้เจอกันตอนเดือด
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden เหมือนเดิมคือเก่าแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า เป็นจังไดเนาะจ้าเมื่อวานนี้เนาะจ้าสาวเรือน้อยก็ทำการคลุกบักบัวแบนะจ๊ะหรือบักแบหรือว่าบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะ อันสาวเรือน้อยก็จงไว้หนึ่งคืนจ้ะพี่น้องจ้าหนึ่งคืนก็อีกหนึ่งวันเลยนะจ๊ะกะสิมาทำการอันกรองจ้ะมื้อนี้จะทำการกรองนะจ๊ะเนาะกับ วัตถุดิบกับมีประจักย่างดอกจ้ะน้อยมากเลยนะจ๊ะทำน้ำหวานนะจ๊ะเนาะอันเอาไว้ถ้ากินนะจ๊ะเนาะครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะเนาะว่าอันสาวเรือน้อยกะบ่เคยเฮ็ดมาก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะไปนะจ๊ะเนาะไปเบิ่งกันเลยว่าอันสาวเรือน้อยจะทำอัน น้ำหวาน อัน blueberry เป็นบ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่านั่น สิออกมาคืออันเพิ่นเฮ็ดขายในอันร้านค้าหรือเปล่าก็ค่อยมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ๋าไปจ้ะโอเคจ้ะทุกคนจ้ะอุปกรณ์เราก็นี่เลยนะจ๊ะอุปกรณ์หรือว่านั่นบลูเบอร์รี่กำลังเดือดบัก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 อยู่นี่ละจ้ะอันสาวเรือหน่อยคั่นจนว่าอันเมื่อยเนาะมื้อวานนี่เนาะอันเย็นหลายจ้ะอันคั่นว่าสั่นจ้ะทุกคนจ้ะแดงจึงคืนถูกใจบ่หล่อนว่าจ้ะ <laughs> อุปกรณ์เราก็มีอยู่นี่นะอันนี้คล้ายๆว่าผงกันบูดนะจ๊ะเนาะอัน citronsyra ภาษาอังกฤษก็บ่อันบ่รู้ว่าสาวเรือน้อยก็บ่ฮู้จักนะจ๊ะเนาะ อันนี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะเพื่อนบ้านเฮามีจ้ะ หน้าตาเป็นจังซี่ล่ะจ้ะ โอเคจ้ะอย่าให้สาวเรือน้อยอธิบายนะจ๊ะ <laughs> อธิบายบ่เป็นจ้ะ citronsyra จ้ะ Citronsyra ชื่อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็ ส่ำนี้ละมั้งเนาะจ้ะเนาะกายกว่านั้นก็บ่ได้แล้ว <laughs> แนวกรองจ้ะอันนี้เนาะจ้ะกะซ้อนกะซ้อนนี่เองละจ้ะแล้วก็หม้อใบหนึ่งละ
โอเคจ้ะพี่น้อง
โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ หลังจากที่เฮาอันนั่นแล้วนะจ๊ะต้มหม้อสาวแล้วนะก็สิปิดหม้อเลยนะจ๊ะเนาะปิดหม้อเลย ปิดหม้อแล้วนะจ๊ะเนาะกะ เฮาก็บ่ได้ใส่เตาอีกแล้วนะจ๊ะเนาะหงายป้างงางมาทางนี้เลยจากกล้องจ้ะ โอเคจ้ะ น้ำตาลทรายนะจ๊ะเนาะ Sugar sugar นะจ๊ะเนาะ <laughs> วันนี้ไม่มีซอสนะจ๊ะไม่มีซอสไม่มีซอสจ้ะ วันนี้มี sugar จ้ะโอเคจ้ะหรือน้ำตาลทรายนี่เองนะจ๊ะเนาะ Sugar ที่เพิ่นเอิ้นภาษาสวีเดนก็ socker นะจ๊ะเนาะ ก็คล้ายๆกันจ้ะพี่น้องจ้ะ socker กับ sugar เนาะ ภาษาสวีเดนกับ sugar เอ้ยขอโทษจ้ะภาษาสวีเดนกับ socker ภาษาอังกฤษกับ sugar ภาษาฟินแลนด์กับ sokeri แม่นบ่คืออันสาวเรือน้อยคนข้างศอกเป็นคนฟินแลนด์จ้ะเราก็พยายามหัดฟินแลนด์ให้สาวเรือน้อยอยู่แต่ สมองบ่มักนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ sokeri นี่ <laughs> โอเคจ้ะทุกคนจ้ะทำการกรองเลยนะจ๊ะสาวเรือน้อยก็สิขออนุญาตบาดคำนะจ๊ะพี่น้องจ้ะใส่แว่นตาจ้ะจังซั่นน้ำร้อนนะจ๊ะเนาะมันบ่เข้าไผออกไผเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำร้อนเลยนะจ๊ะนี่เลยจ้ะทุกคนจ้ะเห็นบ่จ้ะ อันติดมองใดนี่ได้ติดไปทั่วแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> ฝั่งนี้นะจ๊ะเนาะข้างฝานี่แดงเฮ็ดจึงครึ่งอยู่จ้ะติดนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ้ะมาเลย ล้างบ่ค่อยออกแล้วบักพริกติดนะจ๊ะนะจ๊ะเนาะเอากะเอาบักพริกไปนำจ้ะมันจะได้แซ่บนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะกรองจ้ะทำการกรองเลยนะจ๊ะ วายวาย เดี๋ยวก่อนพี่น้องจ้าเดี๋ยวก่อนพี่น้องจ้าฟงแล้วจ้าฟงแล้วฟงแล้ว บ่ออกบ่ออก ถ้าติดมองใดก็ ติดติดแล้วติดเลยจะเอาไปย้อมผ้านี่โอ้โหสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะทุกคนกรองต่อไม่รอแล้วนะ
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเหลือน้อยก็ต้องทำการเปลี่ยนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่เปลี่ยนบ่ได้เลยจ้ะล้นจ้ะ เปลี่ยนแล้วก็ลองเทเบิ่งนะจ๊ะเนาะ กระเด็นจ้ะกระเด็น กระเด็นเหมือนเดิมคือเก่าคือเก่าพุ่นนะจ๊ะน้ำ สีสดใสเนาะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะ เฮาก็ต้องเซ็ตนะจ๊ะเนาะบ่เซ็ตบ่ได้เลยพี่น้องจ้าพุ่นนะขึ้นฮอดพี่เลยจ้ะ มื้อวานสาวเหลือน้อยเฮ็ดนะจ๊ะเนาะอันฟงติดข้างนี่ เซ็ตบ่ออกเลยจ้ะ <laughs> ตรงเนี้ยแหละจ้ะข้างฝาแถวเนี้ยแหละจ้ะเซ็ตไม่ออกเลยพี่น้องจ๋า ติดหนึบทนนานเลยนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคน หลังจากที่ว่านั่นสาวเหลือน้อยอัน เทกองแล้วนะจ๊ะอันนี้เขาก็กองแล้วเนาะพี่น้องจ๋า อันเขาก็สิปล่อยให้เพิ่นอันสะเด็ดอันลิ้นอันน้ำ กองน้ำออกให้หมดจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสาวเหลือน้อยจะจัดการนั่นให้เพิ่นนั่นกองน้ำเร็วๆนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ
โอเคจ้ะพี่น้อง
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องเว้าดุเว้ามากเลยนะจ๊ะทุกคนแต่มาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยกะจิจัดการกับน้ำตาลก่อนพี่น้องจ๋าน้ำตาลจะกิโลละเหรอพี่น้องจ๋า ซ็อกเก็ตซ็อกเกอร์เนี่ยนะซ็อกเกอร์เนี่ย <laughs> ซ็อกเกอร์2 กิโลเนาะพี่น้องอยู่ในนี้เนาะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยก็ที่ใส่อัน ก่อน บ่มีแนวตวงเดี๋ยวหาแนวตวงเอ้าแนวตวงสาวเหลือหน่อยไปใส่จ้ะทุกคนจ้ะน้ำตาลทรายครึ่งกิโลไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใส่หลายอันมันสิหวานจ้ะทุกคน เอาครึ่งกิโลก่อนเนาะพี่น้องจ๋าสาวเหลือหน่อยอันย่านจ้ะ ย่านเบาหวานถามหาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่าครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ๋า
จวก
อันนี้ก็เป็นหัวเนาะจ้ะเนาะ อีกหน่อยนึงจ้ะครึ่งกิโลพอดี อันนี้เป็นหัวน้ำหวานพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นเขาก็ไปเอาไปผสมน้ำอีกเทื่อนึงจ้ะทุกคนจ๋า หมักอันน้ำอันนี้เขาอันบ่ได้กินจังซี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเขากลับไปผสมน้ำอีกเทื่อนึงจ้ะเพื่อความอันนี้เข้มมากแล้วก็ข้นมากเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้แล้วจ้ะคือคล้ายๆว่าเป็นสารกันบูดนะจ๊ะเนาะ Citronsyra คือว่าเป็นอัน limonsyra อีหยังนี่ล่ะพี่น้องจ๋า Citronsyra Citronsyra citron นี่ก็คือบักนาวนะจ๊ะเนาะในนี่ก็เป็น syra คือว่ากดบ่ให้อันเพิ่นอันบักนาวกดบักนาวนี่เองนะจ๊ะเนาะ อัน มะนาวกรดหรือกรดมะนาวจ้ะทุกคนจ๋า อันบ่ให้เพิ่นอันเสียง่ายจ้ะคงความมัน อัน คงรสชาติไว้นะจ๊ะเนาะ หนึ่ง สอง สามช้อนนะจ๊ะเนาะใส่ไปก่อน ต้มต่อจ้ะพี่น้องตา เคี่ยวต่อนะจ๊ะ น้ำตาลครึ่งกิโลไปแล้วนะจ๊ะสาวเรือน้อยบ่กล้าใส่หลายจ้ะย่านเพิ่นนั่นหวานตืมนะจ๊ะเนาะเพราะว่าบักบลูเบอร์รี่นี่ก็ หวานแล้วจ้ะ โอ้น้ำแดงจึงครึ่งน้ำดำบัก สมก็เอิ้นบักแบดำนะจ๊ะพี่น้องจ้าคุณนะจ๊ะ เห็นปะจ๊ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวสาวเรือน้อยจะให้ดูนะจ๊ะ โอเคจ้ะโอเคนี่เลยนะจ๊ะไม้กันสั่นนะจ๊ะไม้กัน สั่นนี่ลีจ้ะจับปุ๊บสั่นปั๊บจ้ะ นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำงามงามนะจ๊ะเนาะอยากเอาเสื้อขาวๆลงไปจุ่มนะจ๊ะเนาะพอจุ่มแล้วคือจีน ซ้ำเลือดซ้ำหนองซ้ำเลือดขึ้นมาเลยนะจ๊ะสีเพิ่นแม่จะสีสดใสนะจ๊ะเนาะ อีหลีจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะจ๊ะสาวเรือน้อยเอาไฟขึ้นก่อนจะให้น้ำตาลละลายก่อนนะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะเริ่มเข้าที่เราสาวเรือน้อยก็ต้องขออนุญาต ใส่เสื้อกันเปื้อนนะจ๊ะพอ ติดตรงใดแปดมองใด กะซักบ่ออกมองนั่นจ้ะน้ำมันนี่เนาะจ๊ะเนาะ โอเคพี่น้องจ้ะ สมคือเก่าจ้ะ <laughs> สมจ้ะ <laughs> บางใดใส่ไป3ช้อนแล้วเนาะพี่น้อง ขออนุญาตใส่อีกเป็น2ช้อนนะจ๊ะ 1 2ครึ่งกิโลไปเลยจ้ะทุกคนจ้ะสมจ้ะบางใดส้มสมนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อย สมแขวเลยจ้ะบางใดนะ
นี่200 กรัมจ้ะ ก็บ่ฮอดดีดอกนะจ้ะเนาะอัน200 กรัมก็ได้ สาวเหลือน้อยบ่กล้าใส่หลายจ้ะน้ำตาลถ้าใส่หลายเฮาสิแก้บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แก้ได้อยู่จ้ะแต่หากสิเสียรสชาติอันดอกบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ200 กรัมเนาะจ้ะเนาะเกือบกิโลเลยจ้ะ โอ้ยที่รักเย็บติ้ง